คำถามจากทางบ้านจากคุณออกยาพาราเซตามอล ขอพระอาจารย์ ช่วยเทศนาเรื่องที่ชาวไทยทั้งประเทศกำลังตกในภาวะเศร้าหมอง ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในภาวะ ไร้ซึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวเหลือเกินครับ
ก็ได้สอนไว้ตั้งแต่ เมื่อกี้นี้มาแล้วว่าให้เรา เลิกไปยึดติดกับสิ่งต่างๆบุคคลต่างๆเพราะเวลาที่เขาจากเราไปก็จะทำให้เราเศร้าหมอง ให้เรามายึดติดกับสิ่งที่ไม่จากเราไป ก็คือความสงบ ที่เกิดจากการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ขอให้เราเอาเหตุการณ์อันนี้มาเป็นบทเรียนสอนใจว่าการที่เราไปยึดไปติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน จะต้องเกิดความทุกข์ขึ้นมา อย่างแน่นอน เวลาสิ่งที่เรายึดที่เราติดนี้ต้องมีการพัดพรากจากกันไป ฉะนั้นให้เรามา ยึดติดกับสิ่งที่ไม่พัดพรากจากเราดีกว่า ก็คือความสงบความสุขที่ได้จากความสงบ ที่เกิดจากการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี้
คำถามจากคุณอภิสิทธิ์ ขอถามเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างกุศล ให้ได้เกิดได้พบกัน จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน เราจะสร้างอย่างไร ทำอย่างไร เหมือนกับคำว่า ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป รวมถึงในครอบครัว คนรักและเพื่อนครับ
มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไปกำหนด สิ่งที่มันมี ตัวแปรเยอะแยะไปหมด เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมตัวแปรต่างๆที่พาให้เรามาเกิดได้ในเวลาเดียวกัน ลองเปรียบเทียบดูถ้าเราขับรถสองคันไปด้วยกันเนี่ย บางทีเดี๋ยวก็ไปไม่ทันกันละคันหนึ่งไปติดไฟอีกคันหนึ่งไม่ติดไฟมันก็ตามกันไม่ทันแล้ว ดังนั้นเรื่องของการที่จะไปพบกันในอนาคตนี้มันเป็นเรื่อง ที่ ลำบากที่ยากเย็น ไม่สำคัญ เพราะว่าเราไป ผูกใจไปติดอยู่กับของที่ไม่แน่นอน เราไม่ควรที่จะไปผูกใจเราอยู่กับสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะมันจะทำให้เราเสียใจเวลาที่เราไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้ ให้เรามาผูกใจกับสิ่งที่แน่นอนที่เราสามารถ ให้มีอยู่กับเราได้ตลอด ก็คือความสงบของใจนี้ การที่เราไปติดกับบุคคลนั้นบุคคลนี้หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะเรา ได้รับความสุขจากเขา เราก็เลยอยากจะได้เขามาให้ความสุขกับเราไปเรื่อยๆแต่ บุคคลนั้นบุคคลนี้เขาไม่เป็นของที่แน่นอน เขาจากเราไปแล้วไม่รู้เขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ เขาจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เขาอาจจะไม่กลับมาอีกก็ได้ อย่างพระพุทธเจ้านี้ท่านไม่กลับมาอีกแล้วถ้าเราอยากจะพบกับพระพุทธเจ้าเราก็ต้องไปหา ท่านที่ท่านอยู่เท่านั้น ก็คือต้องไปนิพพานกัน ดังนั้นถ้าเราอยากจะ ไปพบกับบุคคลที่เรารักเราก็มาปฏิบัติธรรมกันนะเดี๋ยวเราก็ไปพบกันที่นิพพานกัน เพราะพวกเราทุกคนก็มีเป้าหมายอยู่ที่ไปการไปนิพพานนี้เอง ถ้ามาตั้งเป้าหมายอยู่ที่การมาเกิดเป็นมนุษย์นี่คิดว่าคงจะยาก เพราะโอกาสจังหวะที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ของแต่ละคนนี้มันไม่เหมือนกัน จะไปกำหนดเวลาว่ามันจะต้องมาเกิดมาเจอกันได้นี่ อาจจะเป็นได้สำหรับบุคคลบางคนบุคคลพิเศษเนี่ย ที่มีวาสนาบารมีเท่าเทียมกัน ทำอะไรพร้อมเพรียงกัน อย่างรถสองคันถ้าจะให้มันไปด้วยกันไม่ต้องมีอะไรผูกมีเชือกมีโซ่ล่ามติดกันไว้ถ้าอย่างนั้นมันก็จะไป ทันไปด้วยกันได้แต่ถ้าต่างคนต่างขับกันนี้เดี๋ยวมันก็มีช้ามีเร็ว รถอาจจะช้าอาจจะเสีย อีกคันหนึ่งอาจไม่เสียอย่างนี้ก็อาจจะไปไม่ทันกัน งั้นเรื่องของอนาคตเรื่องของการที่จะมาเกิดพบกันนี้มันไม่ได้เป็นของที่จะกำหนดกันได้อย่างง่ายๆขอให้เราอย่าไปคิดอย่างนั้นจะเสียเวลาไปเปล่าๆให้เรามาคิดว่า ให้เรามา เลิกพึ่งสิ่งต่างๆจะดีกว่า ให้เรามาพึ่งตัวเราเอง พึ่งความสุขที่มีอยู่ในตัวของเราเอง แล้วเราก็จะไม่ต้องไปพึ่งกับสิ่งต่างๆแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปเกิดไปพบกันทุกภพทุกชาติ เพราะมันเป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนนะมันเป็นไปได้ยาก
คำถามที่2จากคุณวัชรินทร์นะครับ อยากทราบว่าผู้แสวงหาพุทธภูมิหมายความว่าอย่างไรครับ
คำว่าพุทธภูมิก็คือการที่จะ บรรลุเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง การที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะว่าไม่มีใครสอน คนที่ตั้งพุทธภูมิแต่ถ้ามาเจอพระพุทธเจ้าเขาก็มักจะเปลี่ยนเป้าจากพุทธภูมิมาเป็นสาวกภูมิ เพราะว่ามีคนสอนแล้วก็ไม่ต้องไปสอนตนเอง คนที่ต้องสอนตนเองก็เพราะไม่มีใครสอน อย่างพระพุทธเจ้าของพวกเรานี่ท่านไม่มีใครสอน ท่านก็เลยต้องสอนตนเอง ก็เลย ต้องเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเอง แต่ถ้าไปเจอพระพุทธเจ้าท่านก็คงไม่เสียเวลามาสอนตนเอง เพราะช่วงที่ท่านศึกตอนที่ท่านปฏิบัติท่านก็ศึกษาหาครูบาอาจารย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเหตุการณ์มันบังคับให้ต้องสอนตัวเองต้องให้ค้นคว้าด้วยตัวเองเพราะไม่มีใครรู้ ก็เลยเป็นพระพุทธเจ้าไป ฉะนั้นการ ที่จะบอกว่าไปตั้งเป้าว่าเป็นพระพุทธภูมิหรือเป็นสาวกภูมินี่มันเป็นสิ่งที่ตั้งไม่ได้หรอก เราเพียงแต่ตั้งได้ว่าเราต้องการไปนิพพาน นี่เราจะไปยังไงก็แล้วแต่ภาวะ ที่เราไปพบ ถ้าเราไปพบครูบาอาจารย์เราก็เป็นสาวก เราก็เป็นสาวกไปเจอพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ต้องไปหาทางให้เหนื่อย ง่ายกว่า ถ้าไม่มีใครสอนก็ต้องสอนตัวเอง ค้นหาทางด้วยตนเอง ถ้าสำเร็จก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องหาไปเรื่อยๆต่อไป จนกว่าจะสำเร็จหรือจนกว่าจะไปเจอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ แล้วท่านก็สอนเราเราก็เป็นสาวกไปคำว่าสาวกหรือพระพุทธเจ้านี่มันไม่มีความแตกต่างกันในเรื่องของผลคือเรื่องของจิตใจ เรื่องของการหลุดพ้นจากความทุกข์นี้เท่ากัน เรื่องของการไปถึงนิพพานนี้เท่ากัน ถ้าเป็นปริญญาเอกก็เป็นปริญญาเอกเหมือนกัน ปริญญาเอกจากการเรียนด้วยตนเองหรือปริญญาเอกจากการเรียนจากอาจารย์ มันก็ได้ปริญญาเอกเหมือนกัน นั้นไม่มีความแตกต่างกันในเรื่องผล ของการปฏิบัติมันต่างกันตรงวิธีการที่จะไปถึงผลนั้นเท่านั้นเองคนหนึ่งต้องไปด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยการสั่งสอนตนเอง อีกคนหนึ่งไปด้วยการสั่งสอนของผู้อื่น เพราะมีผู้อื่นสอนมันง่ายกว่าเช่นเราไปเรียนปริญญาเอกกับผู้อื่นก็5 ปีก็จบ ถ้าเราค้นคว้าเอง20 ปีก็ไม่รู้จะได้ปริญญาเอกหรือเปล่า งั้น มันต่างกันที่ว่ามันยากหรือมันง่ายเท่านั้นเอง ดังนั้นไม่มีใครเขาบ้าไปตั้งว่าจะไปเป็นพระพุทธภูมิหรือไปเป็นสาวกภูมิหรอกเพราะไม่มีใครรู้ว่าจะไปเป็นอย่างไรกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปเจอพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถ้าไม่เจอพระพุทธเจ้าก็ต้องสอนตัวเองไปค้นคว้าไปเอง แล้วถ้าสำเร็จก็เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเองก็เท่านั้นเอง ดังนั้นการเป็นสาวกหรือการเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ ไม่มีความแตกต่างกันในด้านผลที่จะได้รับ ต่างกันก็ที่ตรงที่ วิธีการ หาผลนั้นเท่านั้นเอง หาด้วยตนเองก็เป็นพระพุทธเจ้าหาด้วยการได้ยินได้ฟังคำสอนจากพระพุทธเจ้าก็เป็นสาวกเท่านั้นเอง คำว่าสาวกก็แปลว่าผู้ฟัง
คำถามต่อไปจากคุณบีนะครับ เราสามารถอุทิศบุญกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วรวมถึงผู้ที่มีบุญบารมีสูงกว่ามากอย่างเช่นในหลวงในพระบรมโกศท่านสามารถรับได้หรือไม่คะ
เราส่งไปได้แต่อยู่ที่ว่าท่าน รอรับหรือไม่ ถ้าท่านมีบุญมากท่านก็ไปเสวยบุญของท่านท่านไม่ต้องมารอรับส่วนบุญ พวกที่มารอรับส่วนบุญนี่คือเป็นพวกที่ไม่มีบุญติดตัวไป เป็นเหมือนพวกขอทาน อย่างเปรียบเทียบสมัยนี้ที่มีการอพยพเวลาเกิดสงครามกลางเมือง พวกที่เขามีเงินมีทองเขาก็ตีตั๋วเครื่องบินไปจองโรงแรมจองที่พักไปขอวีซ่าไปเข้าประเทศ ได้ใช่ไหมแต่พวกที่ไม่มีเงินทองก็ต้อง หอบลูกจูงหลังเดินข้าม พรมแดนไปแล้วก็ไปอาศัยอยู่ตามแคมป์ต่างๆพวกนี้ก็ต้องรอรับการช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็นี่ก็เป็นเหมือนพวกที่จะรอรับส่วนบุญก็คือพวกที่ไม่ได้เตรียมตัว เก็บเงินเก็บทองตีตั๋วทำวีซ่าไว้พอถึงเวลาจะต้องเดินทางก็ไม่มีทางไปก็เลยต้องหอบลูกจูงหลานไปอยู่อาศัยตามแคมป์ต่างๆก็เป็นพวกที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ผู้ที่เขาทำบุญไว้เขาก็ไป รับผลบุญไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมไปเป็นพระอริยเจ้าแล้วแต่บุญที่เขาทำไว้ว่าเขาทำในระดับไหนเขาก็จะได้ไปรับผลบุญของเขาในระดับนั้น บุญที่อุทิศนี้ก็เป็นเหมือนกับของที่เราไปรับตามแคมป์ผู้อพยพเนี่ย คนที่เขามีเงินไปอยู่โรงแรม5 ดาวเขาคงไม่มานั่งรอรับไอ้ของที่เขามาแจกตามแคมป์หรอกนะ งั้นก็ไม่ต้องกังวลเรามีหน้าที่ถ้าเราเคารพรักท่านเราอยากจะอุทิศ พระราชเป็นพระราชกุศลก็ทำไป ผู้ที่จะได้รับจริงๆก็คือเราเนี่ยพวกเราบางทีถ้าไม่มีเหตุการณ์แล้วมักจะไม่ยอมทำกัน มักจะเอาเงินไปเที่ยวกันไปซื้อ iPhone กันซื้อของเล่นกัน จึงต้องรอให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เพื่อเราจะได้มาทำบุญมาเตรียมตัวเก็บเงินเก็บทองเตรียมทำวีซ่าเตรียม ตีตั๋วเครื่องบินพอเวลามีเหตุการณ์จำเป็นที่จะต้องโยกย้ายที่ก็จะได้ไปอย่างสบายไม่ต้องไปแบบผู้อพยพไปกัน
คำถามต่อไปจากคุณจำปานะครับ กราบค่ะ สงสัยว่าที่ผ่านมามีพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์แล้วทำไมกันองค์ต่อมาจึงต้องค้นหาอริยสัจอีกในเมื่อค้นพบอริยสัจเหมือนกัน
เพราะว่าอริยสัจนี้ไม่ได้รับการสืบทอดไม่ได้รับการเผยแผ่มันก็หายไปจากความทรงจำของมนุษย์ สมัยที่พระเจ้าทรงหาอริยสัจสี่ก็ไม่มีใครในโลกนี้จำได้ซะแล้ว ก็เลยต้องหาเอง เพราะว่าใน คำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี้มันก็ค่อยเลือนลางหายไปจากความทรงจำของมนุษย์เรา อย่างของเราของพุทธศาสนาของเรานี้พระพุทธเจ้าก็ทรง ทำนายไว้ว่าประมาณ 5,000 ปี อริยสัจสี่นี้ก็จะจางหายไปจากความทรงจำของมนุษย์ทั้งหมด ผู้ที่จะมาหาอริยสัจสี่จะไปถามใครก็ไม่มีใครรู้ ก็ต้องหาเอง เหมือนพระพุทธเจ้าของเรา ตอนที่ท่านบำเพ็ญช่วงนั้นอริยสัจสี่ก็หายไปจากความทรงจำของมนุษย์ทั้งหมดแล้ว เพราะยุคที่มีพระพุทธเจ้าครั้งก่อนนั้นมันก็เป็นหลายล้านหลายกัปปีด้วยกัน มันถึงมันไกลมาก มันก็เลยจางหายไป พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานี้ก็เหมือนกันภายใน 5,000 ปี ก็จะไม่มีใครรู้จักอริยสัจสี่อย่าว่าแต่ 5,000 ปีสมัยนี้คนไทยที่เป็นชาวพุทธลองไปถามว่าคุณรู้จักอริยสัจสี่หรือเปล่าฮะ เป็นอะไรคุณพูดถึงเรื่องอะไร ใช่ไหม แม้แต่คนเข้าวัดบางทียังไม่รู้ว่าอริยสัจสี่เป็นยังไงเลย เพราะเข้าวัดก็เข้าไปแบบ ถูกเขาสอนไปวัดใส่บาตรจบ กรวดน้ำเสร็จกลับบ้าน ก็ทำไปอย่างนั้น ก็ไม่ได้ศึกษาไม่รู้กัน ดังนั้นต่อไปก็ไม่มีใครจะรู้ว่าอริยสัจสี่เป็นยังไง คนที่อยากจะมาเป็น ไปนิพพานก็ต้องไปหาเอง คนที่หาเองได้ก็เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา พอเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็อริยสัจสี่นี้มาสอนคนอื่น แล้วคนอื่นก็มารับช่วงสอนต่อไปสอนต่อไปเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ พอพระพุทธเจ้าแสดงอริยสัจสี่ครั้งแรกก็มี5 คนฟัง5 คนก็รับไปสอนต่อจาก5ก็เป็นคูณไปเรื่อยๆจาก5ก็เป็น25 5คูณ5อย่างนี้ จาก25คูณ25ก็เป็น625เนี่ย มันก็จะขยายไปเรื่อยๆคนก็จะรู้จักอริยสัจสี่กันไปเรื่อยๆ แล้วไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มหดแล้วคนที่จะสนใจมาศึกษาก็จะน้อยลงไป ยิ่งถ้าอยู่ในยุคที่มีความเจริญทางวัตถุมากทางกิเลสมากมันก็จะไปสนใจทางกิเลสทางวัตถุกัน อย่างสมัยนี้โลกเรามันเจริญทางวัตถุกัน คนก็เลยไปสนใจในเรื่องการหาลาภยศสรรเสริญหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายกัน เมืองไทยเรานี่เป็นตัวอย่างสมัยที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่โรงเรียนสอนอริยสัจสี่กันทุกชั้นทุกห้อง เดี๋ยวนี้ถามเด็กที่เรียนสมัยนี้ว่ารู้จักอริยสัจสี่กันไหมไม่มีใครรู้ละ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ตัดวิชาพุทธศาสนาไปแล้วเพราะก็ว่าเสียเวลา เอาเวลามาสอนวิธีหาเงินดีกว่า เขาก็เลยตัดไปตัดไป ต่อไปก็จะไม่มีใครที่จะรู้อริยสัจสี่ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ไปพินิจพิจารณา เพื่อไปดับความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจในการสูญเสียบุคคลที่เรารักไป ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ